โอ้พี่ไม่จำเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้นี่เหรอ แบบนี้ด้วยเหรอครับ โอ้โหตัวตลก
ไม่มีรูน
มาผมละ ลากไปไกลๆก่อน เยี่ยมระวัง กำลังมา โอ้ผมเกลียดมากเลยตัวตลกอ่ะ
พี่ชอบมากเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
พี่ชอบมากเลยตอนพี่ไปดรีมเวิลด์นี่พี่ไปถ่ายรูปกับตัวตลกประจำเลย
เฮ้ยมันทิ้งผมอ่ะเฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่
ไม่เอาไม่มันไม่เอาพี่ไง
พี่เอาไม่มันไง
โอเคผมเล่นผมจะ
เคยเอา เคยเอาแล้วเหรอ
<laughs> ก็เอาเลยเหรอผมไม่เอากับพี่หรอก
ผมอยู่มันเหลี่ยมนะ
ใช่ละเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันเหลี่ยมนะ
พี่กับผมมาแข่งกันดีกว่ามาใครจะเสร็จก่อนกันมา
โอ้ยกูไม่ได้ปั่นสุดเมื่อกี้ผีมาพี่เราเลิกปั่นไปแป๊บนึง
อ๋อเหรอ
เออ อะ
โอ้โดนละโดนละ
นิ้วแดงเหรอฮัลโหล โก้
โอ้ยเอ้ยกูจะโดดหน้าต่างสู้มาอยู่ในตรงนี
นิ้วแดง อ้าวเหมื้อนกูเลยเหมือนกูวันนั้นเลยเหมือนกูเลย
ดึงหลังเหรอ มาที่เครื่องบ้างมาที่เครื่องบ้าง พี่อยู่บนบ้าน
เออใช่ ใช่มันตรงไปไหนมันตรงไปลงข้างล่างลงข้างล่าง
เฮ้ยพี่เหรอ
เอ้ยยังไม่เจอใครยังเหมือนจะไปเจอใครไม่ออกไปไกลจากพี่มากมองอยู่มองอยู่ ออกขวาออกขวา มองอยู่
พี่ช่วยพี่ไปช่วย
โซนปั่น ปั่นเลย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 ปั่นดีกว่าปั่นดีกว่า
จะช่วยนะได้เครื่องพี่เสร็จแล้วเครื่องพี่เสร็จแล้ว
ผม บอกแล้ว เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
มา
เออเอาให้เสร็จ
เออ
ผมโสดที่ไม้
ดีเหมือนกัน
เนี่ย เออปั่นให้เสร็จมันเฝ้าบนโซนปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไม่มีบอลโล่ไม่มีบอลโล่บัดเดี๋ยวพี่ล่อ
เออ
มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี
ให้มัน โอ้โหชิบหายแล้ว
โซนอยู่โซนอยู่ ปั่นเลยคนปั่นอ่ะปั่นเลยเออคนเดียวที่ปั่นอ่ะปั่นเลยมัน มาเออ
อยู่ไม่น่าเสร็จป่ะ
ดึงแล้วพี่ดึงแล้ว
โอ้ยเฮียตาช่าง
สวยพี่ เดี๋ยวมันกำลังไป
ตาช่างตาช่างกูแตก
ตั้งเหรอ พี่เดี๋ยวมันกำลังไปพี่
ตาช่างนะกูตาช่าง
มองรออยู่มองรออยู่
คนเดียวพี่อยู่ข้างล่าง
รู้
ใช่พี่มันลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
กูโดนเปิร์กตาช่าง ตัดสินใจอ่ะ
มันตัดสินใจเหรอ
เออ กูแอบแล้วกูแอบแล้ว
ปั่นอยู่กับผมเนี่ย
พี่อ้ำผมมองนี่พี่ผมมองมันอยู่มันมาแล้วพี่
มาแล้วนะโอเค
เออมาแล้วมาแล้วฉีกไปฉีกไปฉีกไป
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว
เห็นพี่อ่ะเห็นพี่ว่ะพี่ speed ละ
เอ
เออกูต้องไปเหมือนกันโดนเฮียวกูล้มอยู่กูเปยับนะ
อ ไม่เอาผม
โอ้โหหนึ่งที ปึ๊บ
เย้ยตาช่างกูร้องเลย
ปั่นล่ออยู่
ตอนแรกกูจะฮิวให้โก้แล้วไอ้เหี้ยตาช่างไปก่อนนะ
น่าจะล้มว่ะน่าจะล้มว่ะ มีไม้ให้เล่นป่าวะเออมีตึ๊บโอ้โหเฮียกำลังจะ ล้มไม้เลยไอ้ เย็ดเป็ด
<laughs> มองล่ออยู่มองล่ออยู่ เดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วย
เสร็จจากเครื่องนึงก็ยังดี
มาหากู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 กูไม่รู้กูวนได้แค่ไหนมาหากู
ทำงานก็เสร็จ
มา
เพื่อนพี่ผมนั่งปั่นอยู่เพื่อน
มามา ใครใครใครอ่ะใครใครย่องมา
เพื่อนไปเพื่อนไปผมปั่นอยู่ผมปั่น
กูฉีกแล้วกูฉีกแล้วกลับหรือเปล่า กลับไหมวะไม่กลับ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 
ไม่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 
ไกลอยู่กูฉีกไกลมาก เหมือนกลับเลยเหมือนกลับเลย
นี่พี่
กลับนะกลับนะกลับกลับกลับจริงดึงกลับไปแล้วกลับจริง
ไม่ตอนผมไม่เห็น ไอ้ผมปั่นล่ออยู่ปั่นล่ออยู่ปั่นล่ออยู่ ปั่นล่ออยู่มันต้องมาหาผมแหละต้องมาหาผมแหละ
เครื่องพี่แรงมากเลยประมาณ60-70อ่ะน่าโดนกระทืบแล้ว
มา
อีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว
แทงหลังแทงหลังไปแทงหลังไปแทงหลังไป
แทงแน่นอนถ้าจังหวะเนี้ย
ผมรับให้เดี๋ยวผมรับเสร็จแล้วผมรับ
โอ้ว้าว
เรียบร้อยดีว่านี่กูไม่ใส่
ไว้ใช้ตาหน้าได้อยู่
เดี๋ยวถ้าว่าวแล้วใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรอใช้ได้หรอ
เดี๋ยวผมรอให้อยู่
ใช้ได้ดิ 3 ขีด
เฮ้ยอย่าดึงอ๋อไม่ได้ดึงโทษที
แทงว่าวแล้วใช้ไม่ได้ดิพี่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เออ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยกไปแม่แทง
มาแล้วอยู่กับผมอยู่กับผม
ผมเหรอแต่ผมไม่มีบอลเลอร์ไทม์ผมยกแล้วกัน
เดี๋ยวแม่ง เออ
ปั่นยาวๆเลยเครื่องใต้ดินอ่ะ
ต้องให้เวลาพี่คิวห้าประมาณ5-6 วิอ่ะถ้ามันกลับเดี๋ยวแทงให้รอบนึง
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย เออว่ะ กูไม่เอาแทงหลังมาละ
อ๋อกูรู้แล้วกูจุกมึงยังไงดีมา
เพื่อนเพื่อนปั่นพี่เรารอประตูเลย
เยอะเหรอเยอะแล้วเหรอ
เยอะเยอะแล้วเยอะละอยู่ใต้ดิน
โรงเรียนปะ ปั่นเอาแต้มหน่อยปะ
ตรงนี้ไม่มีไม้ใช่ไหม อยู่ผมนะผมข้างล่าง
โอเค
ผมเต็มมาแล้วดิแต้มปั่นอ่ะ
ผมข้างล่างมีใครอยู่
มีเพื่อนอยู่ล่างลงไปดิไม่เป็นไร
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาพี่เอากูปั่นแตก เจ้าสามลอย
เอาเพื่อนโดนไล่ปะวะ
เจ้าสามลอยปั่นแตก
อยู่ผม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 
โอเคโอเค
เพื่อนมันต้องเสร็จก่อนดิมันปั่นข้างล่างอ่ะโหอะไรวะ
ปั่นเพิ่งปั่นหรือเปล่า
มองอยู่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  เพื่อน
70 70
ช้าโคตร
สัก
ไม่มา
ช้าเพื่อนอ่ะ
อีกสัก10 วิน่าจะเสร็จ
ไม่มาผม ไม่มาผมไม่มาผม
เฮ้ยมาหากูโอ้โห
เออ ผมแตกว่ะผมฉี่ก่อน
ไป ไปดิพี่ฉีกให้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 พี่ฉีกแล้วกูฉีกแล้ว
ไปเลยพี่
เอาพี่ปั่นต่อได้เดี๋ยวปั่นต่อเดี๋ยวปั่นต่อ
ได้เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
มองอยู่มองอยู่
เดี๋ยวปั่นต่อเดี๋ยวปั่นต่อ
ตามแล้วพี่ตามแล้ว 80
ซ้ำเลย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 
90 90อีกจึงหนึ่งอีกจึงหนึ่ง รอประตูหน่อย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 
สวย
โอ้ประตูไม่อยู่ฝั่งเดียวกันเลยว่ะฮัลโหล
ย่ำทันปะวะบล็อกทันปะเนี่ย
ไม่ต้องไปเปิดตัวพี่วนต่ออีกหน่อย
เดี๋ยวเปิดประตูประตูแล้วพี่
มีไม้แผ่น
พี่เปิดพี่เปิดพี่เปิด
พี่พับโอ้โห
เอ้ กูบอกคำเดียวเลยกูปิง ไอ้เหี้ยเนี่ย stream กูหมุนว่ะ หมุนตั้งแต่ประมาณตาก่อนแล้วหมุนยับยับเลยมันเน็ตเน่าฝนตกด้วย
เฮ้ย
ฝนกูตกฝนกูตก
ไม่มามุกนี้ว่ะ
มีโนวันนะเปิดนะ
ไม่มีเปิดเลยพี่
มีตาช่างนะใครที่มาช่วยพี่อ่ะติดตาช่างนะระวังด้วย ประตูค่อนข้างไกลว่ะไม่มีแทงหลังด้วยเดี๋ยวพี่ต้องมาลงอีกรอบหนึ่ง
มาผม
เปิด90ไว้ก่อนว่ะ
ได้
เซฟไว้ก่อน
เรียกอยู่เรียก เรียกอยู่เรียกอยู่
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
มีมาดีมาดีมาดี
มัน
เดี๋ยวพี่บังเดี๋ยวพี่บังให้เพราะว่ามันมีตาช่างเว้ย
ไม่จะโซนว่ะ ดึงยังดึงยังมันอยู่ไกลนะดึงได้ดึงได้ดึงได้
ดึงแล้ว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 
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ติดตาช่างนะติดตาช่างนะติดเต็มเต็มไปไปไปตาช่าง
มันไปประตูไปประตูไปประตู ไปประตู
ออกขวาพี่ออกขวา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีไม้อยู่
ไปนะ
มันมาเจอผมมันมาเจอผม เจอใครวะไปประตูไปประตู
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยใครถึงก่อนเปิดเลย
ประตูไป
เพิ่ง90เหรอ
90 90ไว้
โอ้โหไป99แตก ไปได้อยู่ไปไปไปมีตายากมีตายาก เฮ้ย
ฝั่งนี้เปิดยังเนี่ยฝั่งนี้เปิดยัง
มีไอ้นั่น
เฮียแล้ว
ออกแล้วจ้า
เอาเฮียเพื่อน
เฮียแล้ว
โอ้โห โอ้ยเฮียเอ้ย
ออกแล้วจ้า
ไม่เพื่อนมันย่อสายไฟเฮียเพื่อนแตก
รุดเสย พี่น้องแมว
ไม่เพื่อนมันย่อให้ผีอ่ะผีชื่อขยะว่ะ
คือใคร
ไม่เพื่อนมันย่อแล้วโอ้ย
ช่วยไงเนี่ย
เอาโก้
ไม่เราไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ ติดตาช่างนะบอกก่อน
ถ้าช่วยติดตาช่างนะ อ้าว
ไม่หรอก
แม่ง
เราปัญหาได้ไหม เราปัญหาได้ไหมโอเคหาย
โอ๊ยแม่งเอ้
ประตู
ยตาดำ
ทางมันนั่นแหละประตูอะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมัน ติดตาช่างละลาก่อนตาช่าง
ประตูอยู่ทางมันนั่นแหละ
ไปดิสัตว์
อ๋อไปอีกบานหนึ่งเว้ย
มา
เนี่ยเพื่อนมันเล่นอ่ะเดี๋ยวมันก็ตายเหี้ยเพื่อนไอสัตว์
ปล่อยไหมไอ้เหี้ย
เออมันเปิดสองอัน
ไอ้เหี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวนะ ฮัลโหล ฮัลโหลกู
อะไรพี่ ฮัลโหลทำไมได้ยินอยู่
เน็ตกูหมุนไอ้เหี้ยกูปิง
อยู่ดีก็ฮัลโหล
ผีไม่ผีมาเล่น